ต่อไปเป็นการเลือกซื้ออูคูเลเล่นะครับ ก็ อย่างแรกเลยวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือให้คนอื่นเลือกให้ครับ ก็อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ ก็คือถ้าเป็นถ้าเกิดเป็นมือใหม่แล้วเรายังไม่เคยได้สัมผัสมันมาก่อนเลย คือเราก็จะไม่มีทางรู้ว่าของมันดีหรือไม่ดีนะครับ ก็ควรจะหาเพื่อนที่เขาเล่นมาก่อน เล่นจะเล่นอูคูเลเล่หรือเล่นกีตาร์ก็ได้นะครับ คือคนเป็นมือกีตาร์ก็น่าจะพอเลือกได้เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้อ่า สมมุติถ้าถ้าเกิดจะต้องจำเป็นจะต้องเลือกเองนะครับ ก็ ดูจากร้านค้าที่ขายอูคูเลเล่โดยเฉพาะก็ได้นะครับ ก็คือดูที่มันมีมีชื่อเสียงนะครับ ก็คือคิดว่าแบบของน่าจะดีแน่ๆอะไรเงี้ยตามตามเว็บไซต์ต่างๆตอนนี้ก็ก็มีให้ดูนะครับ ก็ ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ เราก็เลือกตามงบประมาณที่เรามีนะครับ ก็มีมีเงินแค่ไหนก็ลองดูเปรียบเทียบกันหลายๆตัวนะครับ ว่าในในราคาเดียวกันเนี่ย ก็คือ อ่า มีวัสดุยังไงบ้างนะครับ ไม้ทำจากอะไร คือ แรกๆเราอาจจะไม่ไม่รู้หรอกครับว่าเออไม้แบบไหนดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยลองลองหาข้อมูลดูนิดนึงนะครับ ดูเกี่ยวกับพวกลายไม้ก็ได้นะครับ ก็ ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ ผมก็ซื้อมาในราคาประมาณ สี่พัน นิดๆนะครับ ของไม่บอกว่าเป็นยี่ห้ออะไรก็ไม่ไม่ใช่ของที่ดีมากแต่ว่าก็ พอใช้ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้มะฮอกกานีนะครับ ทั้งตัวเลยนะครับ ให้ดูดูจากลายนะครับ แต่แล้วไม้เนี่ยคือบางทีเราจะเข้าไปเจอในเว็บว่าบางทีเขาบอกว่าเป็นไม้ลามิเนตไม้ solid อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ อาจะอธิบายฟังคร่าวๆคือลามิเนตก็คือเป็นความจริงเป็นไม้เป็นเป็นชั้นๆ หรือว่าเป็นไม้เป็นเขาเรียกว่าเหมือนเอาไม้เอาไม้ที่ลายสวยๆมามาปะหน้านะครับ บางๆ คือบางอาจจะบางเท่ากระดาษเลยครับ แต่ว่า คือระหว่างชั้นของมันอาจจะเป็นไม้ชนิดอื่นที่คุณภาพด้อยกว่านะครับ ส่วนไม้ที่เป็น solid ก็คือเขาจะใช้ไม้แบบว่า ไม้ชนิดนั้นที่เราเห็นอย่างอย่างตัวนี้นะครับ ก็คือ อ่าอย่างหน้าเป็นมะฮอกกานีก็จะเป็นเป็นมะฮอกกานีเต็มแผ่นเลยนะครับ ก็คือจะจะไม่มีการเอาไม้อย่างอื่นมาประกบติดนะครับ วิธีการดูนะครับก็ เอ่อถ้าเกิดในกรณีที่ อูคูเลเล่แบบทำทำสี แบบทาสีทึบไปเลยไม่เห็นลายไม้นี่จะไม่สามารถดูได้นะครับว่าเป็นไม้อะไร ก็คือส่วนมากเขาเลยจะทำเป็นเป็นสีธรรมชาติแบบนี้นะครับ วิธีดูว่าเป็นเป็น ลามิเนตหรือ solid ก็อาจจะ ดู จากตรง sound hole เนี่ยครับ เราจะเห็นหน้าตัดของไม้มันอยู่ ด้านตรงนี้นะครับ เรามองเฉียงๆเข้าไปเราจะเห็นหน้าตัดของมัน ถ้าเกิดเป็นลามิเนตเราจะเห็นชัดเจนเลยว่า มันจะเป็นชั้นของไม้ประกบกันอยู่นะครับ คือลายไม้มันจะไม่สามารถแบบ วิ่ง ตรงตามแนวขวางได้ แต่ถ้าเกิดเป็น solid นะครับ ก็คือ พอเรามองด้านข้างปุ๊บอ่ะมันก็จะรู้เลยว่าเป็นไม้แผ่นเดียวกัน นะครับ ก็ วิธีการ เลือกซื้อก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ